กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย ก่อนที่เราเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแด่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจชื่นชมยินดี ข้าพเจ้าทั้งหลายทูลขอพระองค์ ขอการทรงนำจากพระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าในถ้อยคำของพระองค์ ในเช้าวันใหม่นี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะหนุนจิตชูใจข้าพเจ้าทั้งหลาย นำข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพลังที่จะรับใช้พระองค์ ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะพี่น้องคะ ช่วงเวลานี้หอมกำลังเฝ้าเดี่ยว จากพระธรรมยอห์นบทที่บทต่างๆนะ และก็สองสามวันก่อนหอมก็ใคร่ครวญถึงยอห์นบทที่เก้า ซึ่งเป็นบริบทที่เล่าถึงเรื่องราวของคนตาบอดแต่กำเนิดคนหนึ่ง ที่เขาได้เจอพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็รักษาเขาให้หายดี และในข้อที่สี่กับข้อที่ห้าของบทที่เก้านี้ หอมก็รู้สึกพระเจ้ากำลังแตะต้องใจของหอม แล้วหอมก็ใคร่ครวญเฉพาะสองข้อนี้ และแบ่งปันกับพี่น้องสิ่งที่พระพรที่หอมได้รับนะคะ ให้เราดูโดยหัวหัวข้อวันนี้คือ รีบมารับใช้พระเจ้าเมื่อยังวันอยู่ จากพระธรรมยอห์นบทที่เก้าข้อที่สี่ถึงห้า ข้อที่สี่บอกว่าเราต้องทำพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามาเพื่ออยากเมื่อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้นกำลังใกล้เข้ามา ข้อที่ห้า ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็เป็นแสงสว่างของโลก เรารู้ว่าในภาษาไทยนะ เมื่อพระเยซูตรัส พระเยซูจะเรียกตนเองว่าเรา แต่เราจะรู้ว่าถ้าแปลเป็นในแปลตรงๆนะ ก็คือต้องเป็นคำพหุพจน์ ก็เป็นคำเอกพจน์ค่ะ แล้วในก็เลยในข้อที่สี่ข้อคำแรกนะ มีคำสองคำ มีคำเราสองคำ คำแรกเราต้องทำพระราชกิจของพระผู้ ทรงใช้เรามาคำแรกนะเราคำแรกหมายถึงเป็นหมายถึงพระเยซูกับผู้ติดตามพระเยซู เพราะว่าในภาษาดั้งเดิมซึ่งเป็นพหูพจน์ แล้ว เราที่สองก็คือทรงใช้เรามา เราคำที่สองนั้นหมายถึงพระเยซูเอง แล้วที่นี่ยังมีคำว่า วันและกลางคืน เมื่อเราไปไตร่ตรอง ข้อพระคัมภีร์นี้เราต้องรู้ว่าวันมีความหมายอะไร กลางคืน ชี้ถึงอะไร และ ในที่นี่พระเยซูบอกว่าต้องทำพระราชกิจใช่ไหมคะพระราชกิจหมายถึงอะไร หอมก็จะอธิบายคำเหล่านี้ก่อนนะคะ เราต้องทำใช่ไหมคะเราเป็นเราคำแรกหอมบอกว่าหมายถึงพระเยซูกับผู้ติดตามพระเยซู ทำพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามาทำพระราชกิจพระราชกิจนี้ในที่นี้เจาะจงก็คือการที่ พระเจ้าพระบิดามอบหมายให้กับพระเยซู สิ่งที่พระเยซูต้องทำแล้วพระเยซูมาบนโลกนี้ พระเยซูมีหนึ่งอย่างที่จะต้องทำนัดภารกิจกิจอย่างหนึ่งต้องทำก็คือตายบนไม้กางเขนเพื่อที่จะไถ่บาปของมนุษย์ทุกคน ถ้าเป็นเช่นนี้เมื่อ บอกถึงวันกับกลางคืนนะ ก็อยู่ในอยู่ในบริบทของอ่าที่นี่ เกี่ยวกับพระราชกิจของพระเยซูเราจะรู้ว่า ที่นี่นะกลางวันหมายถึงตอนที่พระเยซู ยัง มีชีวิตดำเนินอยู่บนโลกนี้ เพราะว่าในข้อที่ห้าพระเยซูบอกว่าพระเยซูเป็นแสงสว่างใช่ไหมคะเมื่อแสงสว่างอยู่ก็คือกลางวัน แล้วกลางคืนก็ตรงกันข้ามก็คือตอนที่พระเยซูนะจะจากโลกนี้ไปก็คือขึ้นสู่สวรรค์และหลังจากนั้นพระเยซูฟื้นคืนพระชนและจะ เสด็จ ขึ้นสู่สวรรค์นะพี่น้องคะ ถ้าเป็นในการอธิบายเช่นนี้วันกับกลางคืนหมายถึงการ เสด็จมาของพระเยซูครั้งแรก และกลางวันเป็นช่วงเวลาที่พระเยซู ดำเนินพระราชกิจของพระองค์บนโลกนี้ถ้าเป็นเช่นนี้ก็คือพระเยซูบอกว่าพระเยซูใกล้เข้าถึง การที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วพระเยซูต้องรีบทำงานให้สำเร็จ ก็เลยวันนั้นที่พระเยซูรักษาคนตาบอดแต่กำเนิดให้หายซึ่งเป็นวันสะบาโตแต่พระเยซูก็ไม่รักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวฟาริสีที่ เคร่งครัดกับการที่ไม่ทำงานอะไรเลยในวันสะบาโต พระเยซูฝ่าฝืนไปและรักษาคนตาบอดนั้นให้หาย พระเยซูกำลังบอกเราว่า ชีวิตนี้ เราต้องฉวยทุกโอกาสที่จะ รับใช้พระเจ้า เพราะว่าพระเยซู มีเวลากำหนด ของพระเยซู แล้ว เหมือนอย่างที่เราทุกคนพี่น้องใช่ไหมคะ เราเข้ามาในโลกนี้เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะลาโลกนี้ไป ถ้าเป็นเช่นนี้หากเราทุกอย่างก็ วางไว้ก่อนแล้วก็ทำพรุ่งนี้ แล้วเราจะแน่ใจว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้หรอ ก็เลยเราต้องรีบรับใช้พระเจ้าเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ และ เมื่อเราไปถึงการที่เราดูขยายความนี้หน่อยนะ เราจะหมู่ดูที่ข้อที่สี่เริ่มด้วยคำ เรา หมายความว่าพวกเราใช่ไหมคะหมายถึงพระเยซูกับพวกติดตามพระเยซูเราจึงจะรู้ว่าพระเยซูนะอาจจะมี ความหมายในที่นี่หมายถึงเวลา แห่งพระ เวลาแห่งพระคุณของพระเจ้าที่อนุญาตให้มนุษย์ยังมีโอกาสที่จะกลับใจนั้น คือพระเยซูตายบนไม้กางเขน และ การที่ พระเยซูยกบาปผิดของมนุษย์นี้ซึ่งเป็นข่าวประเสริฐสำหรับมนุษย์ทุกคน แล้วพระเยซูก็สั่งให้ผู้ติดตามพระเยซูนะกับพระเยซูเองก็ต้องร่วมทำงานด้วยกันร่วมมือทำงานด้วยกันและ ผู้ติดตามพระเยซูนะ หมายถึงคริสเตียนทุกคนทุกยุคทุกสมัยรวมถึงเราในปัจจุบันถ้าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐ เพราะว่าเราถูกพระเจ้า สั่งส่งให้เราออกไปรับใช้บนโลกนี้โดยพระมหาบัญชาที่พระเยซูได้กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ใช่ไหมคะพี่น้องคะถ้าเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องรีบไปประกาศข่าวประเสริฐ เพราะว่า กลางคืนมาถึง กลางคืนนั้นใกล้จะเข้ามาก็คือการข่มเหงอาจจะ ไม่ให้เราไปประกาศนั้นก็ ใกล้เข้ามา มากขึ้นมากขึ้นแล้ว แล้วเราจะถูกข่มเหงแล้วก็การประกาศขยายถูกจะขยายยาก พี่น้องคะ ดังนั้นเราจึงต้องทำอะไร เราจึงต้อง รีบฉวยโอกาส คว้าทุกโอกาสไว้ที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐกับญาติพี่น้องของเรากับเพื่อนๆของเรากับคนที่เรารักรวมถึงคนที่ห่างไกลจากเรา คนที่อยู่ในสังคมเราหรือคนที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องคะ เพราะว่าเวลาที่กลางคืนใกล้จะมาแล้ว นั้นก็คือการข่มเหงมากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งพระเยซูจะทรงกลับมาเสด็จกลับมาครั้งที่สองตอนนั้น จะไม่ต้องประกาศแล้ว คนที่จะรับเชื่อพระเยซูก็หมดโอกาสแล้ว พี่น้องคะตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกเสียใจมากที่ทำไมเราไม่ขยันทำงานไปประกาศข่าวประเสริฐเพื่อที่ช่วยคนให้รอดพ้นจากความบาปรอดพ้นจากความพิพากษาของพระเจ้า พี่น้องคะ จากนี้เราจะเห็นว่านี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่พระเยซูกำลัง สั่งเรานะเพราะว่าที่นี่บอกว่าต้องใช่ไหมคะสั่งเราให้เราต้องรับรีบรับใช้พระเจ้า ให้เรารีบรับใช้พระเจ้าเพราะเวลายังเป็นยังวันอยู่ยังมี ยังยังมีแสงสว่างในโลกนี้ โดยผ่านข่าวประเสริฐโดยผ่านการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องคะ ให้เราฉวยโอกาสนี้ไว้นะ วันนี้ซึ่งเป็นวัน สัปดาห์แห่งการมิชชั่นขอให้พี่น้องเราทุกคนที่จะ จำไว้ที่จะจับมือกันไปประกาศข่าวประเสริฐนะคะหอมก็รู้ว่าพี่น้องขยันในเรื่องนี้กระตือรือร้นในเรื่องนี้แต่ขอให้ไฟของเราจะไม่ดับ โอเคไหมคะโอเคขอบคุณพระเจ้านะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายรู้สึกชื่นชมยินดีในความรักของพระองค์ใน การที่พระองค์ทรงให้เกียรติข้าพเจ้าทั้งหลาย มีส่วนร่วมในการรับใช้พระองค์โดยประกาศข่าวประเสริฐขอพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ